สำหรับผู้ป่วยมีระลอกใหม่เนี่ยจำนวนทั้งสิ้นสี่รายนะครับรายที่หนึ่งเนี่ย นะครับได้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวารินชำราบแล้วก็หาย หายเป็นปกตินะฮะและกลับคืนสู่ ชุมชนนะฮะและชุมชนดูแลอย่างดีตอนนี้ก็ปกติฮะทำงาน ได้ใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ ก็ต้องขอบคุณทางทีมวารินชำราบนะทั้งท่านนายอำเภอ วารินชำราบและทีมงานของสาธารณสุขทีมงานของโรงพยาบาลวารินชำราบนะฮะทีมงานของ เทศบาลและภาคีเครือข่ายนะครับพี่น้องอสมที่ที่เอาใจใส่ นะก็ถือว่าเคสเคสที่หนึ่งเนี่ยหายเป็นปกติครับ ส่วนเคสที่สองนะฮะ
รายที่หนึ่ง ครับ
ที่อำเภอนาตาลนะครับตอนนี้ก็หายเป็นปกติเช่นกันครับแล้วก็เดินทางกลับที่จังหวัดนนทบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นปกติได้นะครับแล้วก็ครอบครัวก็ไม่มีติดเชื้อร่วมเลยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมของ นายอำเภอนาตาลนะฮะแล้วก็ทีมงานของโรงพยาบาลนาตาลและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนาตาล ทุกคนแล้วก็อสมคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับก็ถือว่าดำเนิน งานได้อย่างดีครับ ส่วนรายที่สามครับที่สว่างวีระวงศ์นะครับรายนี้ อาการโควิดหายเป็นปกติแล้วครับนะตรวจแล้ว สองสาม ครั้งครับก็ผลออกเป็นเนกาทีฟนะฮะก็คือ ไม่พบเชื้อแล้วครับแต่ผู้ป่วยนะก็ก็ได้เรียนไว้แล้วว่าผู้ป่วยนี้มีอาการ ของโรคประจำตัวอยู่ หลายโรคด้วยกันครับ มีโรคที่อันตรายหรือว่าค่อนข้าง วีคหนักๆก็คือเรื่องของ โรคไตวายนะฮะอยู่ stage ห้า ก็มีความดันมีเบาหวานครับแต่คุณหมอทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ฮะก็ดูแลอย่างดีครับดูแลอย่างดีตอนนี้ผู้ป่วยเมื่อเช้าอัปเดต อาการล่าสุดเนี่ยดีขึ้นมากครับ ดีดีขึ้นกว่าทุกวันมีการฟอกไตตลอดนะฮะ
อืม
ช่วงที่ผ่านมาตอนนี้เราก็ ต้องชื่นชมทางทีมงานของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี นะครับ
ขอแทรก ขอแทรกถามเรื่องรายที่สามสักนิดหนึ่งว่ามีข่าวลือออกมา เนื่องจากว่าเนี่ยการสื่อสารกำกวม อีกว่าในกลุ่มเนี่ยนะครับ ในกลุ่ม ไลน์ เนี่ย เขาก็จะบอกกันว่า อ้าว ไปไปมาๆกลายเป็นว่าลุงขายผักคนเนี้ยนะครับ ผู้ป่วยรายที่สามเนี่ยไม่ได้ป่วยเป็นโควิด เนื่องจากว่าลูกหลานบอกว่าไม่ได้ป่วยนะเนี่ยจะฟ้องสาธารณสุขด้วย อ่า มั่วนะครับ จริงๆไม่ได้ป่วยแกป่วยเป็นโรคอื่น โรคไต โรคอะไรต่างๆ ความจริงแล้วก็คือป่วยแล้วหายแล้ว ยืนยันใช่ไหมครับ ดร.วิโรจน์ ไม่ใช่ว่า ไม่ป่วยแล้วสาธารณสุขไปตรวจเป็นป่วยอย่างเงี้ยจะถูกฟ้องร้องได้ มั่นใจใช่ไหมครับว่าที่ผ่านมาจริงแล้วตอนนี้ก็หายป่วยแล้ว
มั่นใจครับ ครับก็คือเราตรวจหลังจากที่ คุณลุงได้เข้าโรงพยาบาลด้วยอาการ ไอไข้หอบเหนื่อยนะครับเราทุกครั้งนะที่มาโรงพยาบาลอาการเหล่านี้ ในช่วงโควิดนี้เราจะตรวจโควิดให้ทุกคนนะผลของคุณลุงที่อำเภอสว่างวีระวงศ์เนี่ยผล เป็น โพสิทีฟครับชัดเจนเราจึงจำเป็นต้อง ส่งต่อ มาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับเพราะว่าเนื่องจากอาการโควิดอย่างเดียวแล้วยังมีอาการไตวายยังมีอาการหลายๆอย่างนะฮะซึ่งจะต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญชั้นสูง นะครับแล้วหลังจากที่รักษาไปในช่วงหนึ่งนะฮะเราก็จะตรวจผลซ้ำ นะก็ผลว่าอาการของโควิดนั้นหายแล้วแต่อาการอื่นยังหนักอยู่ฉะนั้นเนี่ยยืนยันครับ ผู้ป่วยเป็นโควิดนะฮะมีผลแลบ ทางด้านการชันสูตรอย่างดีนะฮะก็คงไม่ต้องฟ้องร้องนะฮะคงไม่ต้องเข้าใจผิดนะครับเราไม่ไม่มีประสงค์ที่จะ ไป บูลลี่คนเฉยๆนะฮะคนทั่วไปเป็นโควิดนะฮะการไปทำอย่างนั้น นอกจากไม่ใช่ว่าคนไข้จะเสียหายนะฮะเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะต้องทำ ทำการ ตรวจหรือว่าทำการค้นหาผู้สัมผัสเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะฮะ แล้วก็จะต้องเพิ่มสถิติของจังหวัดอีกนะฮะคงคงไม่ใช่ฮะคงไม่ใช่ที่จะ
อืม
ไป
อืม
ยกเคสใดเคสหนึ่งขึ้นมาแล้วก็ว่า ทึกทักเขาเป็นผู้ป่วยโดยเด็ดขาดนะครับ
อืมครับ
ก็เพียงแต่ว่าก็มีข้อมูล ที่ผมอยากนำเรียนเขา หลายๆท่านก็ถามเข้ามาว่า หลังจากผู้ป่วย ติดเชื้อแล้วผลออกมาแล้วเนี่ยกระบวนการของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราเนี่ย จะค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วก็ต้องละเอียดถี่ถ้วนครับ รายนี้เราทีมสอบสวน ได้ออกสอบโดยเฉพาะผู้ป่วย ต้องบอกว่าผู้ป่วยรายนี้ค่อนข้างหนักนะแล้วไม่สามารถที่จะ ให้ข้อมูลได้โดยตรงเนื่องจากมีการหอบเหนื่อย นะต้องให้ออกซิเจน ฉะนั้นเนี่ยเราจะเป็นต้องสอบสวนโรคนะฮะ กับภรรยาและลูกๆนะฮะก็ทราบมาว่า เราทำอย่างเต็มที่นะฮะข้อมูล ที่ได้จากเครือญาติทั้งหลายเนี่ย มีส่วนที่ไม่ค่อยตรงกัน นะครับ เนื่องจากผู้ป่วยเองเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลว่าไปที่ไหนมาบ้าง เราก็ได้ทราบจากภรรยาจากลูกจากเพื่อนบ้านนะฮะแล้วก็ทำการไปตรวจคนที่สัมผัสหรือแหล่งสัมผัสที่คิดว่าคุณลุงนี้จะไปรับเชื้อมาอะไรต่างๆเนี่ย สรุปว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ได้จากคุณลุงโดยตรงก็เลยทำให้ ไทม์ไลน์ต่างๆนี้นะครับอาจจะไม่ตรงเกินไปหรือว่าไม่ชัดเจนเท่าที่ควร
อืม
จึงไม่สามารถที่จะ
ครับ
สรุปได้ว่าติดมาจากใครครับ
อืม
เคสนี้ก็เป็นเคสตัวอย่าง
มี สรุปก็ยัง คือยังสรุปไม่ได้ใช่ไหมครับว่ารายที่ สาม นี้ติดมาจากใคร เพราะว่าลูก ๆ ญาติ ๆ ตรวจหมดแล้วเนี่ยไม่มีเชื้อโควิด
ไม่มีครับแล้วก็คนที่ตลาดหรือว่าคนคิดว่าคนที่สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดนะฮะเราก็ไปตรวจทั้งหมดเลยเชิงรุกออกไปตรวจทั้งหมดเลย นะครับแต่อย่างเดียวก็คือว่าคุณลุงเท่านั้นที่จะรู้ว่าคุณลุงไปไหนมาบ้างนะครับอย่างแท้จริง
อืม
นะซึ่งก็ไม่มีใครทราบเพราะคุณลุงก็ยัง อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่จนถึงบัดนี้นะครับ
ไม่สามารถที่จะให้การได้ใช่ไหมครับ
ครับครับยังไม่ไม่เคยให้การเลยเพราะว่าหลังจากป่วยก็มีอาการหนักตั้งแต่วันเข้าโรงพยาบาลจนถึงวันนี้ครับ
อืม โอ้ ครับงั้นทุก
ข้อมูลไทม์ไลน์ต่างๆนี้ได้ได้ได้จากญาตินะฮะได้จากคนสนิทบ้างนะครับ
อืม อืม
แต่เราก็ต้องเอาข้อมูลนั้นก่อนแล้วก็ทำการควบคุมโรคนะฮะก็เป็นหลักของสาธารณสุขของเราครับต้องรีบควบคุมโรคอย่างเร็ว
ครับ ครับ
นะฮะแม้ข้อมูลนั้นเขาจะบอกว่าที่ไหนเราก็ต้อง เอ่อเข้าไปเป้านั้นนะฮะไปทำการเชิงรุกในการตรวจหาเป้าหมาย ผู้สัมผัส แต่บอกได้ว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
สรุปว่าติดจากใครไม่ทราบจริงๆครับเพราะว่าคุณลุงไม่ได้บอกเองว่าคุณลุงไปที่ไหนมาบ้างที่เป็นแหล่งเสี่ยง
อืม อืม ครับ ครับ งั้นก็ภาวนาให้คุณลุงหายดี แล้วก็มาให้ปาก คำ อีกครั้งหนึ่ง เราก็อาจจะทราบสืบไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวไม่สามารถบอกได้ แล้วก็คนอื่น ๆ ก็บอกแทนไม่ได้อะนะครับ งั้นก็ภาวนาให้ท่านได้หายดี แล้วบางทีเราอาจจะได้สอบสวนกันอีกครั้งหนึ่ง จะได้ทราบว่าท่านติดมาจากที่ไหน นะครับ ไปรายที่ สี่ เลยครับ ดร.วิโรจน์ครับ
ครับรายที่สี่ทุกท่านที่ที่รับฟัง
รายล่าสุดเมื่อวานนี้
ครับก็คงจะได้รับทราบ กันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับไทม์ไลน์นะฮะก็ก็ขออนุญาตที่ จะสั้นๆอีกสักครั้งหนึ่งครับก็ เป็นชายวัยสามสิบปีนะฮะที่เดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อมาร่วมงานศพนะครับญาติ แล้วก็มาบวชหน้าไฟด้วยนะฮะมาถึงก็บวชหน้าไฟเลยนะฮะไม่ได้รายงานตัว ไม่ได้กักกันตัว นะครับแล้วก็บวชเลยแล้วก็หลังจากนั้นก็สังสรรค์เลยนะฮะหลังจาก ลาสิกขาบทหลังจากบวชหน้าไฟแล้วนะฮะก็สังสรรค์ต่อเลยนะฮะแล้วก็ พาลูกไป ซื้อข้าวซื้อของซื้ออาหาร นะครับแล้วก็ก่อนที่จะเดินทางกลับเนี่ย ทางบริษัทที่กรุงเทพเขาก็โทรศัพท์มาบอกเจ้าตัวว่า บริษัทที่กรุงเทพนี่ติดหลายรายแล้วนะ ถ้าเราจะกลับเนี่ย ให้เอาใบรับรองแพทย์กลับไปด้วยก็คือตรวจโควิดแล้วก็กลับไปด้วย ผู้ป่วยกำลังจะเดินทางกลับนะ
อืม
เมื่อวัน เมื่อวันจันทร์นะก็เดินทางที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ครับ
ก็ไปขอตรวจโควิดเพื่อจะเอาใบรับรองแพทย์ นะครับผลปรากฏว่าก็ติดเชื้อครับ เราก็รับรักษาไว้ที่อุบลอุบลรักษ์ธนบุรี ครับสืบเนื่องจากว่าอุบลรักษ์ธนบุรีเนี่ย
ครับ
เขาเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะฮะมีระบบ การรักษาจะต้องคิดเงิน แต่ผู้ป่วยเนี่ยเป็น
อืม
สิทธิประกันสังคม ที่จะเบิกได้เจ็ดสิบสองชั่วโมง
โอ้
นะครับ ดังนั้นถ้าเกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะเราก็จะส่งต่อไปที่ โรงพยาบาลที่เขา ที่ที่พักอาศัยนะคือโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารนะครับตอนนี้ก็ อาการผู้ป่วยก็ดีฮะไม่ไม่มีอาการมากมายครับ แล้วก็พร้อมที่จะส่งกลับไปกักกันตัวต่อที่โรงพยาบาลพิบูลมังสาหารตอนนี้ก็ประสานงานกันแล้วครับ
อ๋อ แสดงว่าถ้าอยู่ที่นี่ต่อเกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต้องเสียตังค์ ตอนนี้ฟรี
ครับ
ตอนนี้ฟรี
ครับ
ก็เลยต้องโยกย้ายไปที่โรงพยาบาลพิบูล อืม
ครับ
ครับ
แต่อาการดีครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ สำหรับการทำงานของเราเมื่อวานนี้ก็ได้มีการปฏิบัติการเชิงรุกนะฮะนั่นก็คือ หลังจากที่เราสอบสวนได้ข้อมูล พอสมควรนะฮะเราก็ได้ ออกพื้นที่นะครับค้นหาผู้สัมผัสเราก็ได้ผู้สัมผัสอยู่ หลายสิบคนนะครับเราก็ทำการตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดเลยนะฮะผู้ที่ร่วมงานศพผู้ที่ร่วมสังสรรค์ ผู้ที่ได้ร่วมใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับเราก็ได้เชิญมาตรวจและสวอปผลก็จะออกเย็นนี้ครับ ทั้งหมดนะครับทุกรายที่มีเสี่ยงครับรวมทั้ง ที่นั่งรถมาด้วยนะฮะจากกรุงเทพมหานคร
อืม
แล้วก็ได้เชิญเข้ามาหรือว่าไปหาแล้วก็สวอปแล้วก็ส่งเย็นนี้จะทราบผลครับ นอกจากว่าในรถนั้นจะมีต่างจังหวัดเราก็ส่งข้อมูลไปให้ต่างจังหวัดนะครับ ต่างจังหวัดได้เฝ้าระวังและกักกันต่อนะก็ถือว่าเราได้ทำตามกระบวนการและขั้นตอนการสอบสวนทางระบาดวิทยาครบนะครับ